นี่แห่บุญกฐินบ้านเรานะคะ
ต้องกลับบ้าน
บุญกฐินบ้านนาหนองแคนค่ะ
กลับบ้านเลยนะ
ดูความสวยงามนะคะ หนูนเขาโปรยทานเก็บไหมล่ะ บุญกฐินบ้านนานะคะ คนเยอะแยะเลยค่ะ ชาวบ้านนาหนองแคนนี่แหละค่ะ มีคนสวย มีคนสวย <laughs> นี่โปรยทานนะคะ โปรยทานค่ะ
เขาได้ลูกอมที่บนแล้วไปแล้วนะ ไปเลย ฮะ นี่ไปเลย นั่น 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 วิ่งไปเลย
<laughs> สนุกสนานค่ะ โปรยทานค่ะ เด็กๆ จะสนุกสนานกันเลยนะคะ ไปสิ ไปเก็บกับพ่อ นู่นไปเก็บกับเพื่อนเขานู่น นั่นพ่อ นู่นข้างหลังจะเป็นขบวนนางรำนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นขบวนนางรำนะคะ เดี๋ยวเราจะผ่านนี่นะคะ ดูนะคะ รถเขาเป็นประเพณีบ้านใครบ้านมันนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากองเม็งนะคะ เป็นบ้านหลังหนึ่ง ในนั้นก็อยากถวายอะไรก็ใส่เข้าไปให้มันเต็มเลยนะคะ ตามศรัทธานะคะ นี้เป็นกฐินของลูกหลาน อุทิศให้คุณพ่อเท คุณแม่หลวย กลางประพันธ์นะคะ ถวายที่วัดพุทธรูปโพธิ์ศรี บ้านนาหนองแคนค่ะ อู้ มีแต่คนงามๆ มาเด้
ผู้ใดฟ้อนบ่งามบ่รวยเด้อ เรียกพวกนางรำเออ
ปิดท้ายด้วยคนสวยนะคะ ขบวนนี้เขาปิดท้ายด้วยคนสวย นี่ ปิดท้ายด้วยรถคันนี้ค่ะ ขนเครื่องกฐินนะคะ แห่อ้อมบ้านเลยค่ะ อันใหญ่มากค่ะ กรณพัฒน์ฟาร์มนะคะ นี่ค่ะ เจ้าของฟาร์มกรณพัฒน์นะคะ บวชรถเพิ่นคันบักใหญ่ ขนเครื่องกฐินนะคะนี่ ใครมีอะไรก็เอามาทานรวมกันนะคะ เต็มหมอนอะไรนะ เป็นหมอน เป็นเสื่อ เป็นหม้อแหกแตกกระโปเนาะค่ะ กล้วยอ้อยสร้อยปี เงินเพิ่นขวดไปแล้วค่ะ ปิดท้ายขบวนด้วยนี่แหละค่ะ เครื่องกฐิน เอาบุญมาฝากทุกคนค่ะ บุญแบบม่วนๆ เนาะค่ะ